สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราพามาทำเหรียญโปรยทานแบบน่ารักน่ารักกันค่ะ ทำง่ายค่ะ วันนี้เราพามาทำเป็นแพนด้าน้อยค่ะ เป็นตัวเปล่าสามารถใส่เหรียญได้ที่หลังนะคะ เตรียมอุปกรณ์กันค่ะ ของเรานะคะใช้เป็นริบบิ้นเบอร์ 2 ตาระฆังค่ะ เพื่อนๆอาจจะเลือกเป็นยี่ห้ออื่นได้นะคะ ของตาระฆังที่เราเลือกมาเป็นขาวขุ่นค่ะ จะออกเป็นโทนๆนี้นะคะ ส่วนอีกตัวค่ะ เป็นตัวขาวใสนะคะ สีขาวใสแบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นแพนด้าที่เป็นตัวใสๆหม่นๆนิดนึงนะคะ น่ารักไปอีกแบบค่ะ เตรียมปอมๆนะคะสำหรับติดหูแพนด้าค่ะ ของเรานะคะ ของเราเลือกเป็นไซส์เล็กค่ะ ขนาด 10 มิลค่ะ ใบไผ่นะคะ ตกแต่งด้วยใบไผ่ค่ะ ใช้ริบบิ้นนะคะ สีเขียว ของเราเลือกเป็นสีสดๆ ก็อาจจะเลือกเป็นตา TW ค่ะ จะได้ดูเงาวิบๆนิดนึงค่ะ สติกเกอร์ตาค่ะ เตรียมกาวค่ะ กรรไกรค่ะ และปีนกาวค่ะ เหรียญค่ะ สำหรับริบบิ้นของเรานะคะ ตัดความยาวที่ 19 นิ้ว จำนวน 4 เส้นด้วยกันค่ะ ตัดปลายแหลมด้วยนะคะ การพับนะคะจะเป็นการพับแบบเดียวกันกับผลส้มค่ะ ถ้าเพื่อนๆเป็นในขั้นตอนนี้แล้วสามารถข้ามไปได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราพับครึ่งเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ ถือไว้ข้างซ้ายและข้างขวานะคะ เราจะมาเริ่มทำเป็นฐาน4ก่อนค่ะ ให้เรานะคะ เอาข้างขวานะคะของเข้ากับข้างซ้ายค่ะ ต่อมานะคะ ให้เราหยิบเส้นที่3ขึ้นมาค่ะ คล้องไปที่เส้นที่2นะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ ให้เราหยิบเส้นที่4ขึ้นมา สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่1ค่ะ แล้วก็คล้องเข้ากับเส้นที่3แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราดึงให้กระชับค่ะ จะได้เป็นฐาน4แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำฐาน8กันค่ะ มันจะเป็นคู่ๆกันอยู่นะคะ ให้เราใช้เฉพาะเส้นที่อยู่ด้านบนก่อนค่ะ พาดเฉียงทับไปแบบนี้ค่ะ และ คู่ด้านนี้นะคะ เอาเส้นด้านบนนะคะ พาดเฉียงทับไปค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นเส้นนี้ค่ะ เป็นคู่กันแบบนี้ เอาเส้นบนนะคะ แบบนี้พาดเฉียงทับมาค่ะ และต่อมานะคะ เป็นเส้นนี้ค่ะ พาดเฉียงทับมาเหมือนกันค่ะ แต่เส้นนี้นะคะ เป็นเส้นสุดท้าย เราจะเอาเส้นนี้มาสอดในช่องนะคะ เป็นช่องที่อยู่ตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปจากนั้นนะคะ จัดให้กระชับค่ะ จะได้เป็นฐาน8แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราวางลงค่ะ เลือก4เส้นด้วยกันค่ะ 4เส้นแรกนะคะที่เราจะใช้ เราเลือกเป็นเส้นนี้ก่อนค่ะ หยิบตั้งขึ้นมาค่ะ แล้วก็เส้นที่2ทับไปค่ะ ทับไปนะคะ เส้นที่3ทับไปค่ะ และเส้นที่4ทับไปค่ะ จะมีด้วยกัน4เส้นแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ ให้เราเอาเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดดึงลงมาแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาพาดทับขึ้นไปแทนค่ะ และเส้นด้านล่างสุดดึงลงมาค่ะ เส้นถัดมานะคะ พาดทับขึ้นไปค่ะ ดึงลงมาแบบนี้ แล้วก็เส้นถัดมาพาดทับขึ้นไปค่ะ สลับกันนะคะ จนหมดครบทุกเส้นแล้วนะคะ จากนั้นให้เราเอาเส้นด้านล่างสุดอย่างนี้ดึงลงมาค่ะ แล้วก็จะเหลือ3เส้นนะคะ 3เส้นนี้เราเอาเส้นต่อมานะคะ มาสอดในช่องที่อยู่ตรงนี้ค่ะ จากนั้นดึงนะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ เราจะสอดเข้าไปนะคะ สอดด้านบนนะคะ แล้วก็ลอดใต้แบบนี้ค่ะ และเส้นต่อมาค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าไปนะคะ ด้านบนนะคะ แล้วก็ลอดใต้เส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปตรงรูตรงนี้นะคะ แล้วก็ลอดใต้เส้นแบบนี้ค่ะ ถึงจะถูกต้องนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นให้เรา จัดริบบิ้นให้กระชับค่ะ ถ้าถูกต้องนะคะ มันจะเรียงแบบนี้นะคะ เรียงต่อกันแบบนี้ค่ะ จะไม่ขัดกันนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ด้านนี้ให้เราไล่จัดเส้นริบบิ้นให้กระชับเหมือนเดิมค่ะ พอได้กระชับแล้วนะคะ ให้เราเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ ของเราเลือกเป็นเส้นนี้นะคะ จากนั้นให้เรานับไป3เส้นด้วยกันค่ะ เราจะพาดข้ามไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับเก็บไว้ด้านหลังค่ะ ข้าม3เส้นนะคะ พับเก็บไว้นะคะด้านหลังค่ะ ต่อมาเป็นเส้นถัดมาเหมือนเดิมค่ะ นับข้ามไป3เส้นนะคะแล้วก็พาดเก็บไว้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ ทำเหมือนกันค่ะ พับเก็บไว้นะคะ เอามือประคองไว้ที่ด้านหลังค่ะ ทำไปเรื่อยนะคะ แล้วก็นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ พับเก็บไว้แบบนี้ สุดท้ายแล้วจะเหลือเส้นริบบิ้นด้วยกัน3เส้นนี้ค่ะ ให้เราเอาเส้นถัดมานะคะ ก็คือเส้นนี้ เราจะเอามาสอดในช่องแรกนะคะ เป็นช่องตรงนี้นะคะ สอดใต้เส้นค่ะ แล้วก็เส้นถัดมานะคะ เหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าไปนะคะ ช่องเดียวกันกับช่องแรกค่ะ ที่สอด แล้วก็จะมาโผล่ในรูถัดมานะคะ แบบนี้ค่ะ และต่อมานะคะ เส้นต่อมาทำเหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าไปด้านบนแบบนี้ แล้วก็ลอดใต้เส้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ แล้วก็ไล่จัดเส้นริบบิ้นแต่ละเส้นให้กระชับค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะเก็บเส้นริบบิ้นกันค่ะ ให้เราเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนนะคะ เราเลือกเป็นเส้นนี้ค่ะ ให้เราสอดใต้เส้นริบบิ้นค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นถัดมาค่ะ สอดใต้เส้นริบบิ้นนะคะ สอดไล่ไปเลยค่ะ สอดเก็บไปเรื่อยนะคะ จนครบทุกเส้นค่ะ พอเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ จากนั้นให้เราจัดให้กระชับค่ะ ไล่จัดไปทีละเส้นให้กระชับนะคะ ในส่วนของเส้นริบบิ้นที่เหลือนะคะ เราใช้กรรไกรตัดออกค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาตกแต่งเจ้าแพนด้าน้อยกันค่ะ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถตกแต่งตามชอบได้เลยค่ะ จะมีอยู่2ด้านด้วยกันนะคะ เราเลือกเป็นด้านนี้นะคะ ด้านรูทึบๆนะคะ เราจะใช้ด้านนี้เป็นด้านตกแต่งค่ะ ส่วนอีกด้านนะคะ เราจะไปใช้สำหรับใส่เหรียญค่ะ ของเรานะคะจะติดหูก่อนค่ะ
นะคะ โอเค นะคะก็จะเป็นหูแพนด้าเป็นลักษณะนี้ อันนี้คงจะต้องการหูเป็นน่ารักนี้ จากนั้นนะคะ ก็ใช้เป็นสติ๊กเกอร์นะคะตรงนี้นะคะ นะคะเพื่อนๆก็ใส่สติ๊กเกอร์นะคะ นี้ของเรานะคะ เราจะวัดหน้าตามันอยู่ที่ประมาณตรงนี้
ติดสติกเกอร์ตาค่ะ จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ จะมีรูตรงกลาง เราเอารูตรงกลางไว้
นี่นะคะ
ค่ะ ระหว่างตาสองข้างแบบนี้ จะได้ดูน่ารักนะคะ
นี่นะคะนี้เลย แล้วก็ใส่ตรงนี้นะคะ
เราตกแต่งด้วยใบไผ่เขียวๆค่ะ หรือเพื่อนมีโบว์น่ารักน่ารักก็สามารถตกแต่งได้เหมือนกันนะคะ ใส่เหรียญนะคะ เราก็จะใส่ด้านหลังตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะได้แพนด้าน้อยน่ารักแบบนี้นะคะ